เปิดโรงเบียร์ในอเมริกาทำยังไงเฮ้ย ต้องในเมืองไทยดิวะ
จริงๆแล้วยีสต์เป็นคนทำเบียร์เราเป็นคนเตรียมของ จริงๆมันก็ผิดกฎหมายไปหมดนะครับแก้วเสื้อหรืออะไรเงี้ยขึ้นอยู่ว่าเขาจะจับหรือเปล่า
กฎหมาย ถ้าทำแบบนี้อาจโดนปรับ ห้าหมื่น ถึงหลักแสน
ฝ้ายโดนเรื่องสาเกที่ญี่ปุ่นด้วยปะ
เขาก็เปิดคลิปอันนี้ให้ดูเลยว่าคุณพูดอย่างนี้รสชาติหวานทานง่าย
อเมริกาปิดร้านพี่อเมริกาเขาปิดร้านเลย
เออ
ไหนเนี่ย แม่งอยากทำเบียร์นะ คือคนคอมเมนต์กันมาเยอะ แต่พอบอกว่าจะมาเรียนทำแม่ง อยากโดดขึ้นมาทันทีเลย เหมือนติดสมัยวัยรุ่นอะพอเรียนที่ปากเกร็ดแบบจะเข้าเรียนเข้าเรียนทีไรแม่งต้องไปโดดโดดเรียนตลอดโดดเรียนแทงนงแทงนุกแต่วันนี้แม่งคิดว่าสัญญากับชาวเปื่อยแล้วว่าถ้าได้มาเรียนทำเบียร์ได้รู้ว่าโรงเบียร์เขาเปิดกันยังไง จะไม่โดด สวัสดีครับครับสวัสดีครับ
เอา สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ครับ
พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
อ่าผมตูนครับผม
เป็นพนักงานที่นี่หรือเปล่า
อ่า ใช่ใช่ครับก็
ดูท่าทางมีบูธด้วย
เป็น <laughs> ก็ทำทุกอย่างแหละครับแต่ว่าหลักๆผมก็จะเป็นเหมือนเป็น
อ๋อ
brewmaster ของที่นี่ครับ ก็คือเป็นหัวหน้าฝ่ายผลิตครับผม
อ๋อ โอ้งั้นวันนี้พี่จะสอนผมผลิตเบียร์ได้ดิว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้างแล้วก็ถ้าจะผลิตเบียร์ขั้นต้นจะมีขั้นตอนยังไงบ้าง
ได้ครับได้ อืม สบายมากครับผมก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยก็ได้ครับผม
โอเคครับ วันนี้พี่จะผลิตเบียร์อะไรครับเนี่ย
อ่าวันนี้เราจะทำเบียร์กล้วยตากนะครับ
เบียร์กล้วยตาก
ใช่ใช่
กล้วยตากของไทยเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับผมเป็นสูตรของลุงยอดครับแบรนด์ยอดเบียร์ก็เป็น
อ๋อ
partner ของร้านเราด้วยที่นี่เราจะมีหลายๆแบรนด์มาอยู่ด้วยกันนะครับครับผม
โอเคครับไอ้กล้วยตากเบียร์นี่เป็นเบียร์สไตล์แบบไหนครับ
เป็น wheat beer ครับ
เป็น wheat beer
ก็ wheat beer ก็คือเบียร์ข้าวสาลีแต่คือลุงยอดแก adapt โดยการใส่กล้วยตากเข้าไปครับ
อ่า
อันนี้คือข้าวบาเล่
ข้าวบาเล่
ครับก็คือโดยพื้นฐานของการทำเบียร์เนี่ยก็คือการสกัดน้ำตาลออกจากธัญพืชอะไรครับครับ
ครับผมเอางี้สมมุติถ้ามีหนึ่งสองสามสี่ที่ต้องเตรียมหลักๆแล้วครับเบียร์มันใช้อะไรบ้างครับหลัก
ครับ โอเค ครับมีมอลต์ครับมี hop แล้วก็มียีสต์แล้วก็น้ำครับ
ๆหนึ่ง สี่ส่วนเปอร์เซ็นต์สำคัญก็คือน้ำ
ใช่ครับใช่
อ๋อโอเคครับลองอธิบายเบื้องต้นว่ามอลต์นี่มันคืออะไรครับ
ถ้าข้าวบาเล่มันจะเป็นพวงๆใช่ไหมแต่ว่ามอลต์เนี่ยคือเขาไป
ครับผม
อ่าปล่อยงอกแล้วก็ตากแห้ง
ที่บ้านเรามีปลูกไหมครับ
นะครับ มีที่ภาคเหนือแต่ว่าบ้านเรายังปลูกได้น้อยครับ
มี
เพราะว่าเหมือนมันจะไม่ชอบความชื้นบ้านเราฝนตกเยอะไงก็จะปลูกได้ช่วงหน้าหนาวแต่ว่าตอนนี้ก็มีโครงการที่เสมิงครับศูนย์อ่าวิจัยพืชเมืองหนาวเขากำลังพยายามขยายพันธุ์อยู่
อ๋อ ครับผม อ๋อโอเคแล้ว hop อะครับ hop เราปลูกที่บ้านเราได้ไหมครับ
อ่ามีครับมีก็แต่ว่ายังน้อยอยู่ครับ
มี ก็ยังน้อยอยู่เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
อันนี้คือสองเปอร์เซ็นต์หลักๆที่ต้องใช้ในเบียร์ก็ยังน้อยอยู่
ใช่ครับ hop นี่ก็น่าสนใจครับเพราะว่า มีหลายคนทำฟาร์มจริงจัง
ครับผม
จริงๆ hop เนี่ยเมื่อก่อนเขาจะบอกว่าปลูกเมืองร้อนไม่ขึ้นหรอกแต่เขาว่าพัฒนาสายพันธุ์จนตอนนี้มันขึ้นละ
ครับ
เริ่มเสถียรและมี character ของตัวเอง
อ๋อโอเค
ผมคิดว่าในอนาคตก็น่าจะมี hop สายพันธุ์ไทยขึ้นมา
ครับต่อไปคือยีสต์และ
ยีสต์ครับผม
ยีสต์นี่บ้านเราเป็นไงครับ
ยีสต์บ้านเราก็มีการเพาะอยู่ครับ แต่ว่าส่วนใหญ่จะมีงานวิจัยทางเหมือนยีสต์เพื่อทำสาโทอะไรพวกนี้มากกว่า
อ๋อ
แต่ว่ายีสต์ของเบียร์โดยตรงเนี่ยยังเริ่มเริ่มมีแต่น้อยครับ
ส่วนน้ำน้ำมันใช้ที่ไหนก็ได้ไหมครับ
น้ำ ก็จริงๆน้ำของเราจะใช้น้ำ อาร์ โอ ครับ ก็คือเป็นน้ำกรองแล้วก็เราปรับแร่ธาตุอีกที
เรื่องวัตถุดิบเราพอรู้คร่าวๆแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูวิธีการที่พี่จะทำเบียร์กล้วยตากวันนี้
ครับผม ได้ครับ วันนี้เบื้องต้นเราจะเริ่มจากการบดมอลต์ก่อนครับ
ครับผม ครับ
ตอนนี้น้องๆก็กำลังเตรียม
หมอ บด
บดครับบดให้มันแตกก็คือ
บดอะครับ บดให้มันแตก
ไอตัว ข้าวบาเล่เนี่ยครับ
ครับผม
มันคือข้าวที่กำลังท้องแก่ว่ากันเถอะ
ฮะ
แล้วเราก็ไปหยุดมันแล้วก็คั่วมัน
อ๋อ
เราต้องการสารอาหารข้างในของมัน เราเลยต้องบดให้มันแตกก่อน
อ๋อโอเค
นะฮะ ก็อันนี้ก็คือนายหญิงของรังหมีนะครับ
อ่าฮะ
พี่ตีครับผม
ค่ะ
พี่ตีพี่ตีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแล้วก็มีกล้วยตากอยู่ข้างหน้า
สวัสดีค่ะ
ใช่ตอนนี้พี่ตีกำลังเตรียมวัตถุดิบอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
อือฮึ
กล้วยตากก็คือเป็นเป็นส่วนผสมในเบียร์วันนี้เนาะจะเป็นสไตล์ wheat beer ค่ะ
ครับพี่
จริงๆอ่ะอยากให้มันมีความเป็นไทยๆลงไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
คืออย่างใส่กล้วยตากไปมันก็จะมีกลิ่นกล้วยเนาะแล้วก็จะมีกลิ่นแบบกลิ่นคาราเมลจากกล้วยเนาะ
อันนี้เป็นกล้วยจากจังหวัดอะไรครับ
จากจังหวัดชุมพรค่ะ
อ้าวไม่ใช่จากจังหวัดตากอะครับ
ไม่ใช่ค่ะ <laughs> เนี่ย
แวะหน่อยแวะหน่อย
ได้ได้ได้
อันนิดนึงก็ยังไง
เดี๋ยวเพื่อนที่อเมริกาบอกมึงไปทำคอนเทนต์ที่เมืองไทยมึงไม่ยอมเล่นมุกเลยอ่ะ
<laughs> ห้าบาทสิบบาทก็เอา
เอาหมดนะฮะ
<laughs> คือต้องเป็นกล้วยเล็บมือนางจากจังหวัดชุมพรเท่านั้นค่ะ
อืม
เป็นของขึ้นชื่อของเขาเลย คือเราใช้ตรงนี้อย่างน้อยเราก็ได้สนับสนุนจากท้องถิ่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมทำให้เขาก็มีงานมากขึ้นมีเงินมากขึ้นด้วยเหมือนกันอืม
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราย้ายไป
เดี๋ยว ย้ายไปแยกกาก
แยกกากดีกว่า
ถ้าดูไอตัวแยกกากเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้มันก็จะมีตะแกรงเราจะเอาเศษเปลือกมอลต์ออกให้หมดเพราะว่าเราอยากให้เราไม่กินเบียร์กับเปลือกอยู่ไหมนึกออกไหมเออ
<laughs> ต้องเอาเปลือกออก
มันก็จะโหลดลงมาครับกรองออกให้มันใส กลับไปต้มครับผม
ใช่ ก็คืออย่างแรกก็คือมอลต์บดมอลต์มอลต์แล้วก็
แช่น้ำร้อนตรงนู้นก่อนอ่า
แช่น้ำร้อน จากแช่น้ำร้อนเสร็จเราก็มาเป็นแยกกากมอลต์
แยกกากมอลต์ครับ
เราเอา เราไม่เอากากมันเราแค่น้ำที่สกัดมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แต่ขั้นตอนนี้ก็ต้องพิถีพิถันนิดนึงเพราะว่ามันจะมีน้ำตาลที่เกาะกับข้าวอยู่ครับ พอเราแยกกากเสร็จเนี่ยเราจะได้น้ำนิดเดียว เราต้องเอาน้ำร้อนมาล้างมันต่อให้แบบว่าชะน้ำตาลออกให้หมดอย่างเงี้ยครับ
น้ำตาลอ่อนเพราะเราจะเอาส่วนนั้นด้วยไหมครับ
ใช่ครับเอาด้วยครับ
เราเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องรอยีสต์ไปกินน้ำตาลอะไรประมาณนี้ด้วยไหมครับอ่ะแล้วหลังจากขั้นตอนนี้เราไปยังไงต่อครับ
ใช่ใช่ครับ อ่าฮะ ก็ทีนี้เราก็จะได้เขาเรียกว่าน้ำ wort น้ำ wort เนี่ยก็คือน้ำหวานที่สกัดจากธัญพืชเนาะ
อ่า
อ่าไปอยู่หม้อนู้นครับ
ไป มาอยู่หม้อนี้ละนี่คือหม้อต้มเบียร์ละ
ต้ม ครับผมมาตรงนี้เราก็จะต้มเดือด หนึ่งร้อยองศานะครับเพื่อฆ่าเชื้อ แล้วก็เป็นการปรุงรสด้วยครับต้มเดือดประมาณหกสิบนาทีตรงนี้เราก็แบบอยากให้เบียร์รสเป็นยังไงเราก็มา
อืม
adjust ตรงนี้ให้ขมมากขมน้อยใส่สมุนไพรหรือไม่ใส่สมุนไพรอะไรพวกนี้ก็อยู่ขั้นตอนนี้แล้วแต่สูตรใช่ครับผมตรงนี้ก็เหมือน
อ่าแล้วแต่สูตรของแต่ละคนแล้วอันนี้ใช่ไหมครับ
cooking เลยครับเออ
cooking แล้วเหมือน cooking ทีเนี้ยยีสต์มาตอนไหนผมอยากรู้น้ำมาหมดแล้วน้ำ
ใช่ใช่ นะฮะ
hop malt เนี่ยมาหมดแล้ว
อ่าตรงนี้พอพอเราต้มเสร็จนะครับ
ยีสต์มา อ่าต้มไป
เราจะส่งมาที่ข้างล่างนี้ครับอันนี้คือถังน้ำวนคือเราจะปั๊มน้ำเข้าด้านข้างครับ เราให้มันวนเพื่อให้ตะกอนอ่ะมันมารวมตรงกลาง
ครับผม
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตัว plate chiller เขาเรียกว่าตัวแลกเปลี่ยนความร้อนนะครับเพราะว่าเราต้มเสร็จใหม่ๆน้ำมันจะร้อยองศาใช่ไหม
ครับผม
ยีสต์เนี่ยถ้าร้อนมันจะตายคือร้อยองศาเชื้ออะไรก็ตายหมดแหละเออเราก็ต้องมาปรับให้ให้เหมาะกับสายพันธุ์เขา
<laughs> เหมาะกับสายพันธุ์
ขึ้นอยู่ว่าเป็นสายพันธุ์อะไรครับเนี่ย
อ๋อ มันจะมี ยีสต์หลักๆมันจะมีกี่ตัวครับ
ก็มี ale กับลาเกอร์ครับ
ale กับลาเกอร์อ่ะก็เหมือนสไตล์เบียร์เลย
อ่า
ale กับลาเกอร์
ใช่ครับ ถ้าเป็นยีสต์ลาเกอร์เนี่ย
ครับ
มันจะต้องการความเย็นเยอะหน่อยพวกอยู่อากาศหนาวทำงานช้าอะไรเงี้ยครับแต่ ale เนี่ยมันจะต้องการอุณหภูมิสูงหน่อยมาดูตรงนี้ก็ได้ครับแบบว่าตัวนี้เราหมักลาเกอร์อยู่
อ่าโอเคครับ นี่ ครับผม
ก็เนี่ยประมาณสิบเอ็ดองศา
อ๋อ
อย่างตัวเนี้ยครับหมัก ale หมัก ale ก็อยู่ประมาณสิบแปดถึงยี่สิบ
ครับ อ๋อก็คืออุณหภูมิอะครับ
ใช่ครับผม
อ๋อจะทำเบียร์ประเภทไหนก็ต้องเลือกยีสต์เลือกวัตถุดิบด้วย
ครับ มันมีคนบอกว่าจริงๆแล้วยีสต์เป็นคนทำเบียร์เราเป็นคนเตรียมของสุดท้ายเบียร์ดีไม่ดีมันขึ้นอยู่กับยีสต์ครับถ้ายีสต์มันอารมณ์ดี happy ทำงานโอเคมันก็แบบพวกเราก็ happy เออ
แอลกอฮอล์เกิดมาจากตอนไหนอะ
ก็ตอนที่ยีสต์เจอน้ำตาลครับนี่คือพื้นฐานของแอลกอฮอล์ทุกประเภทยีสต์เจอน้ำตาลสร้างแอลกอฮอล์ครับบวกคาร์บอนโอ้
น้ำตาลออกมาจากตรงไหนอะพี่
น้ำตาลขึ้นอยู่กับว่าถ้าเป็นน้ำตาลองุ่นก็เป็นไวน์นะครับถ้าน้ำตาลธัญพืชก็เป็นเบียร์อะไรเงี้ย
อืม อืมโอเค
ครับถ้าน้ำตาลจากแอปเปิลก็เป็น cider แล้วถ้าเอาไปกลั่นต่อก็จะเป็นวิสกี้แต่ถ้าเป็นไวน์อะครับเอาไปกลั่นก็จะได้บรั่นดี
อ๋อแล้วแต่ว่าเราจะเอา
หรือแบรนดี้
ชิคไปฮะมันเหมือนวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะเหมือนสารเคมีที่มาปรุงยาพี่
ใช่ใช่ ก็ ใช่ครับใช่มันก็ผสมกันครับระหว่างศิลปะกับวิทยาศาสตร์
อืม ผสม นะ
ถ้าศิลปะเพียวๆมันก็รสชาติมันอาจจะไม่สม่ำเสมอเลยครับแล้วก็ต้องมีทั้งไอเดียแล้วก็มีวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยประกบ
<laughs> มันตามอารมณ์ไงศิลปะถ้าหลังครับผม
อ่าฮะ อย่างตรงเนี้ยถ้าจะ
อ๋อนี่นี่เหรอครับ
เนี่ยยีสต์กินอยู่
อ๋อโอเค
ถ้าเราเห็นคาร์บอนอย่างเงี้ยแปลว่ามันกำลัง ทำงานอยู่
อ๋อ
อ่าฮะ
อันนี้คือสิ่งที่พี่ไม่เอาหรือว่าอะไร
ใช่ครับถ้าสำหรับที่นี่เวลาเราทำ ale อะครับเราจะปล่อยออกหมดแล้วเราค่อยเติมทีหลัง
ปล่อยออกหมดเลย เราค่อยเติมทีหลังก็ได้อืม
ครับ อ่าฮะ
เรียนรู้วิธีแบบนี้มาล้มผิดล้มถูกบ้างไหมพี่
อ๋อก็
มาสักพัก
ก็ชิบหายมาเยอะ
ที่ผ่านมาเยอะ
<laughs> ใช่ครับ
ที่ผ่านมาเยอะ
โชคดีมันเป็น community อะครับก็มีคนช่วยตอบคำถามช่วยอะไร
อ่า อ๋อก็ช่วยๆกันล้มผิดล้มถูกแล้วก็มาศึกษาปล่อยความรู้กัน
ใช่ใช่ จริงๆไม่ใช่แค่ในไทยนะครับก็ต่างประเทศก็ช่วยตอบด้วย
ต่างประเทศก็ช่วยกัน
ใช่ใช่
ผมอยากรู้จากไอ้แท้งที่พวกพี่ซื้อมาเนี่ยมันแพงปะแล้วผลิตได้ในไทยไหมพี่อย่างงี้ต้องสั่งนอกไหม
ก็จริงๆตอนนี้ในไทยก็เริ่มมีผลิตละ
ราคาประมาณเท่าไหร่พี่
จริงๆไอ้ตัวนี้ก็หลักหมื่นครับตัวถังอย่างเดียวนะฮะ
ตัวถังตัวแท้งอย่างเดียวครับ
จะไปแพงพวกอะไหล่พวกอะไรพวกเนี้ย
อ๋อแพงพวกอะไรเสร็จสับพวกแท้งหนึ่งก็อาจจะเสียประมาณสัก
เกือบแสนเลยครับ
เกือบแสนโอ้แล้วพี่มีกี่แท้งวะเนี่ย
ครับผม สิบสี่แทงครับ
สิบสี่แท้ง
ตามกฎหมายเก่าก็คือแสนลิตรต่อปีอย่างเงี้ย
ตามกฎหมายเก่า อ๋อแสนลิตรต่อปีอ๋อโอเค
ครับผม แต่ว่ากฎหมายใหม่มันก็เหลือร้อยลิตรอะไรเงี้ยครับ
ร้อยลิตร
ถ้าเล็กลงหน่อยก็จะถูกลงแต่
ร้อยลิตรนี่หมายความว่าอะไรพี่หมายถึงว่าแค่ผลิตร้อยลิตรต่อ
อ่าคือไอตัวขนาด หม้อ
ขนาด
ใช่อะ
ขนาดแท้งให้ได้ร้อยลิตร
ขนาด ใช่ครับใช่ก็จบละ
ก็จบแล้ว มีแท้งเดียวพอไหมก็ถือว่าถูกไหม
ก็ถือว่าถูกเออ
อ๋อแค่ให้มันได้ร้อยลิตรโอเค
แต่จริงๆทำเบียร์ไอ้นอกจากเรื่องอะไรพวกเนี้ยความแพงอย่างคือเวลาเราอะชอบไม่คิดเงินตัวเองไงเดือนหนึ่งทำร้อยลิตรก็ได้แล้วแต่จริงๆถ้าเกิดว่าไซส์ที่มันเหมาะสมอะเราทำงานแล้ว วันหนึ่งเราได้สองสามร้อยลิตรอะไรเงี้ยมันก็ประหยัดเวลาเออ
อ๋อเดี๋ยวมีขั้นตอนนี้ที่อธิบายมาแล้วมียีสต์ลงไปแล้วก็คือรอแล้วเหรอครับ
ครับ ครับ ใช่ช่วงนี้เราก็จะมาเปิดเอา sample ไปเช็คเรื่อยๆคือสัน
หมายความว่าเบียร์ในนี้ก็คือเบียร์สดแล้วถ้าเสร็จสรรพกี่เดือนอะไรประมาณยังไงครับ
ใช่ครับใช่ ก็จริงๆเนี่ยอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยจะเห็นภาพว่าเนี่ยน้องเขาทำงานอยู่ถ้าเขากินจนหมดละอาหารหมดละ
อืม
คือมันมีแอลกอฮอล์ละ
ครับผม
สักพักไอ้สัญญาณพวกนี้มันก็จะเบาลงพอสัญญาณเบาลงเนี่ยเราให้มันจัดการตัวเองสักหน่อยทีนี้เราก็แยกตะกอนออก
เลือกตะกอนออก
เพราะว่าพอมันตอนนี้มันกินมันก็จะฟุ้งไปหมดใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วพอมันตายมันก็หล่นลงมาเราก็จะเอาออกมา
อ๋อ อ๋อ
หลักการของผมคือเราต้องแยกสิ่งที่เราไม่ต้องการออกให้ได้มากที่สุด นะฮะ
อ๋อครับผม
เนี่ยเราก็แยกออกมาเสร็จปุ๊บทีนี้เบียร์มันก็โอเคแล้วเหลือแค่ปรับความซ่าให้เหมาะสมแต่ละตัวครับ
อ๋อก็เดี๋ยวอาจจะมีกรรมวิธีที่เป็นเทคนิคของพี่เขาต่อไป
อ่า อาจจะอัดแก๊สเข้าไปอะไรเงี้ย
อัดแก๊สเข้าไปอะไรยังไง
หรือว่าอย่างลาเกอร์เนี่ยที่นี่ก็ไม่ได้อัดแก๊สครับ
ไม่ได้อัดแก๊สละ
ก็กักความดันไว้เออ
อื ม
อย่างนี้ไปเลย
โอเคงั้นก็อาจจะจบหมดวิธีการทำเบียร์แบบเบื้องต้นซึ่งสามารถมาศึกษาต่อได้นะในหลายๆที่ใน
ครับ ครับผม
community แล้วก็อาจจะมาแวะมาที่โรงเบียร์สหประชาชื่นมานั่งคุยกับพี่ตูนเขาก็ได้ด้วย
ครับ นะฮะ ได้ครับผม
โอเคแต่ผมอยากมีมีให้ชิมจากแท้งเลยไหมฮะหรือยังไง
อ่ะ ได้ได้ขอยืม
หรือมีวิธีไหน
ขอที่ฟอกกี้หน่อยครับขอบคุณมากครับอ่ะอันนี้เป็นน้ำยาฆ่าเชื้อครับ
อันนี้คืออะไรครับพี่
เวลาเราเปิด
อ๋อ
sample เนี่ยมันอาจจะมีเชื้อโรคเข้าไปได้เลยครับนึกออกไหมครับ
อ๋อ โหนี่แม่ง ได้กินเบียร์สดๆจากแท้งเลยเนี่ย
แล้วก็เอาทิ้งไปหนึ่ง
สุด
โอ้เฮ้ยอวดได้อวดได้แล้ว <laughs> ตอนแรกเสียวอยู่
เหรอเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยกูว่าโฆษณาอะไรไม่ได้ด้วยดิไอ้เหี้ยต้องอยู่เงียบๆแล้วก็กินแล้วก็ยิ้มไป
<laughs> เออ
แต่ถ้าถ้าตอนเนี้ย
อ่าฮะ
พี่บ่าวไอโอ๊คจันตั้มดูนี่มึงน้ำลายไหลแล้ว
จริงก็เขาเรียกอะไรอ่าเบียร์ตัวนี้เป็น ไอ พี เอ ได้รับอิทธิพลจากอเมริกาเนี่ยแหละครับ เออเป็น
อืม
American style ครับตัวนี้ จริงๆอันนี้ก็อย่างที่บอกว่ารอผลแลบถ้าผลแลบก็ตัวนี้ก็จะน่าจะเป็นตัวที่ทุกคนอยากกินตัวหนึ่งนะฮะ
อืม ผมพูดอะไรไม่ได้เลยตอนนี้
<laughs> ครับผม
<laughs> ไอ้เหี้ยพูดลำบากไอ้แบบไม่เหมือนไม่เหมือนกินข้าวกะเพราแล้วบอกว่าอันนี้แม่งมันเป็นยังไงได้
เออ เอออะไร เอออะไรก็ได้ไอ้ความลำบากมันก็ทำให้พวกเราแบบช่วยกันเยอะมากขึ้นครับเอาเพิ่มไหม
อืม <laughs> เหมือนโรงเบียร์สหประชาชื่นเพิ่งชวนเน็ตกับเอลิกมา
<laughs> นะฮะ
ถ้าใครได้ดูเปื่อยDay
ใช่ใช่
แล้วดูได้ดูคลิปที่ครับที่เป็นคนไทยที่เปิดร้านเบียร์ที่อเมริกาครับ
อ่า ใช่ใช่
ไปติดต่อยังไงแล้วทำไมชวนเขามาคุยอะไรยังไงครับเนี่ย
ก็ คือตอนนั้นผมไปอเมริกาแล้วไปเที่ยวม็อกซ่าครับก็เลยได้รู้จักกับคุณนุคุณนุอ่ะเขาก็เคยแนะนำมานานแล้วว่า อ่าเพื่อนเขาชื่อเนทเนี่ยจะมา เที่ยวเมืองไทยผมก็เลยรู้สึกว่าไอ้ผมได้คุยกับคุณเนทอ่ะแกแชร์ไอเดียเรื่องธุรกิจเยอะก็เลยอยากให้เพื่อนๆที่เปิดร้านอ่ะมาฟังก็ต้องขอบคุณนะครับ ยู โอ บี มากๆ
จริง
ครับผม
ถ้าเนทดูอยู่พี่นุดูอยู่ก็ขอบคุณมากๆนะจากวันนั้นแม่งยาวมาถึงตรงนี้แล้ว
อ่าฮะ <laughs>
<laughs> พาเปื่อยDay มาเปิดโลกและยาวมามาก
ครับผมเบียร์ทำให้เราเดินทางครับผม
ใช่แล้วมีสิ่งหนึ่งที่ยังเดินทางอยู่เรื่อยๆนั่นก็คือช็อปหน้ามานะครับใครอยากจะสั่งของนะครับจากที่อเมริกาส่งกลับไทยนะครับติดต่อไปที่ช็อปหน้ามาครับเขารับบริการกดสั่งของจากอเมริกาส่งกลับไทย
จริง นะฮะ นะฮะ เออ ใช่ไหมเออผมอยากได้ของพวกนี้เหมือนกันอะไอ้พวกของทำเบียร์บางอย่างมันต้องซื้อที่นู่นอ่ะ
อ่าติดต่อไปเลย
อันนี้ติดต่อได้ใช่ไหมเออ
ส่งเร็วทันใจแน่นอน
โอเค
ถ้าใครอยากสั่งของ e บง eBay StockX อะไรก็ไปจัดได้แล้วพี่ที่อยากจะได้อุปกรณ์อุปกรณ์อะไรก็สั่งได้ครับช็อปหน้ามา
ได้ครับ อ่าผมอยากได้อุปกรณ์อุปกรณ์เล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับเออ
จัดไปครับพี่ไป
ครับผมครับ
โอเคอยากให้พี่พาผมชิมเบียร์กล้วยตากหน่อยไหนๆก็ดูวิธีทำมาแล้ว
นี่นี่อันนี้ก็เป็น
อ๋อครับผม
เราเราก็ต้องปิดโลโก้นิดนึงแต่ว่าให้ดู
อ๋อ โอเคโอเคต้องปิดต้องปิดโลโก้ใช่ไหมครับ
คือ ใช่ใช่แต่ว่าเราให้เห็นว่าว่าแวมแวมได้อะไรเงี้ยแบบว่า
อ๋อ
มันก็ตลกดีอ่ะเออ
โอเค อันนี้คือถ้าโดนคือพี่โดนหรือผมโดน
อ่าน่าจะเป็นน้องโดน <laughs> หรือว่าอาจจะโดนคู่ก็ได้ครับ
<laughs> คือวันนี้อยากให้พี่อธิบายเรื่องของกฎหมายด้วยละกันผมจะได้ safe safe หน่อยในคลิปนี้
อ่ะ ได้ครับได้ ครับผมเดี๋ยวเราลองไปเดี๋ยวผมไปเตรียมให้ครับ
ครับผม โอเค ได้ ได้ครับ
ขออนุญาตเดินเข้าบาร์ยาวแปดเมตร
หรือพี่จะให้ผมเดินเข้ามา
<laughs> อะไร จริงๆมันก็เขาเรียกอะไรมันผิดกฎหมายไปหมดนะครับ
ผิดกฎหมาย
แก้วเสื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยขึ้นอยู่ว่าว่าเขา จะจับหรือเปล่าอ่ะนี่อันนี้ลุงยอดครับเจ้าของสูตรเบียร์กล้วยตากครับผม
อันนี้คือพี่ ลุงยอด
นี่ครับผม
<laughs> ผมขอดมหน่อยนะ เอาจริงนะพี่ผมพูดอะไรได้บ้างเนี่ยที่จะไม่เข้าตาราง
อ่ะ อ๋อ
<laughs> ที่เขาจะไม่ส่งหมายเรียกมาที่บ้านผมเนี่ย
คือจริงๆผมอธิบายว่ากฎหมายมันค่อนข้างกำกวมครับแต่ว่าเขาบอกห้ามเชิญชวนอะไรเงี้ย
โอเค
คือผมว่าโดยพื้นฐานเราก็บอกว่าอันเนี้ย เราเป็นการให้ข้อมูลเนาะหรือว่ามันก็เป็น fact ในเรื่องของผู้บริโภคเรื่องของการชิมเรื่องของรสชาติเหมือนเหมือนเราพูดถึงอาหารธรรมดาไม่ได้จะเชิญชวนให้ใครมาดื่มเบียร์หรืออะไรเงี้ยครับเออ
ครับผม
มันก็คืองานของพวกเราอะแล้วก็เราก็เอามาเล่าให้ฟังแค่นั้นเองนะครับเป็นการให้ข้อมูลเข้าใจไหมเออเออ
อืม เป็นการให้ข้อมูล <laughs> พี่พูดกับชาวเปิดหรือพี่พูดกับใครครับผมเห็นว่าเดี๋ยวมีน้องที่มาที่วันนี้ด้วยที่เป็นแบบเป็นอินฟลูเอนเซอร์เขาบอกว่าเขาเป็นคนแรกเลยที่โดน
นะฮะ อ่าน้องฝ้ายใช่ครับ ใช่ใช่ก็เป็นเป็นเป็นบล็อกเกอร์คนแรกเลยจริงๆแล้วว่ากฎหมายเนี้ยมันออกแบบมาใช้กับเหมือนคดีเจ้าใหญ่เนี่ยครับค่าปรับมันเลยค่อนข้างสูงนึกออกไหมแต่ว่ามันเกิดการ
มาตราสามสิบสอง
apply ออกมาใช้กับประชาชนด้วยยุคอินเทอร์เน็ตมันก็เลยค่าปรับอะไรอัตราส่วนมันเลยเลอะเทอะไปหมดเลยครับ
แพงมาก เขาบอกว่าห้าหมื่นถึงห้าแสนนะครับ
อ่าใช่ครับถ้าเป็นบริษัทห้าแสนครับ
แพงมากนะ โอ้โหจริงๆเขาควรจะอ่ะอย่างน้อยเข้าใจว่ามันผิดน่าจะแก้กฎให้มันเหมาะกับ
ใช่ใช่
ประชาชนหน่อยป่ะที่แบบพอจะแบบไหวอยู่อะไรเงี้ยครับ
ผมมองอย่างนี้ครับว่า เจตนาของพรบตัวเนี้ยก็คือ เพื่อป้องกันเยาวชนจากแอลกอฮอล์เนาะจริงๆแล้วอ่ะการป้องกันเยาวชนที่ดีอ่ะผมว่าที่อเมริกาก็น่าจะเห็นก็ตรวจ ไอ ดี card ทุกครั้งที่ซื้อสิครับมันจะเป็นอะไรไปถูกปะคือตรวจบัตรประชาชนน่ะตรวจอายุมันก็จบแล้วอ่ะคุณมาจับคนทำมาหากินทำไมแล้วก็คือคนที่โดนจับโดนปรับเยอะๆอะเขาได้ขายเบียร์ให้เยาวชนหรือเปล่าก็ไม่ได้ขายเออ
ใช่ครับ ใช่ อืม พี่รู้มาที่อเมริกาสมมติแก่เลยนะไปไปผับอะ
อืม ครับ
ไปไปกินเบียร์
อืม
ถ้าไม่มี ไอ ดี อะคือไม่มีบัตรประชาชนนะครับเขาไม่ให้เข้า
ครับ ครับผม
แล้วเขาก็แบบว่า
อืม
ไม่เห็นหรอเนี่ยผมงอกถ้ากฎหมายอยู่ไม่ได้เอาบัตรประชาชนไปไม่ได้ยืนยันว่าอยู่อายุเท่านี้ฉันไม่สามารถขาย
เออ
แอลกอฮอล์ให้อยู่ได้
คุณรู้ไหมว่ากฎหมายไทยอ่ะถ้าขายเบียร์ให้เยาวชนอ่ะค่าปรับอะไร
ให้ผมทายไหม
อ่ะ
ผมว่าไม่มีต่ำกว่าแสนอะ
หกพันบาท
หกพันบาท
เออแต่ไอ้น้องผมที่ทำเบียร์บล็อกเกอร์เนี่ยโดนปรับห้าหมื่นเงี้ยเออคือ
อเมริกาปิดร้านพี่อเมริกาเขาปิดร้านเลย
เออ ครับ
โหมันตรงนี้มันเข้มข้นเหลือเกินเลยอยากชวนน้องคนนึง
ครับ นะฮะน้องฝ้ายอ่ะ
แต่น้องเขาทำนั่นอยู่น้องฝ้ายเดี๋ยวผมลองลองถามว่าเขามาได้เปล่า
ได้ได้ครับ
เผื่อเผื่อเผื่อจะมานั่งคุยด้วย มาแล้ว
อ๋อ
<laughs>
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
อยู่กับพี่ตูนแล้วกัน
โอเคนี่คือฝ้ายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะเรา
ลองอธิบายกฎมาตราสามสิบสองให้ฟังหน่อยครับว่าเข้าใจง่ายๆมันเป็นยังไง
สำหรับพรบควบคุมเครื่องดื่ม แอลกอฮอล์นะคะเขาจะเรียกว่ามาตราสามสิบสองซึ่ง มันจะเขียนในบทว่าห้ามมิให้ผู้ใด
ชักชวน
ชักชวนให้ดื่ม
ทั้งทางตรงและทางอ้อม
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ใช่แล้วก็ห้าม โชว์ฉลากหรือโลโก้
อ๋อโอเค
ใช่ค่ะ มันก็คือมันจะสื่อว่าเป็นการชักชวนแล้วก็การโฆษณา
อือฮึ แต่ถ้าอย่างคลิปที่ผมทำวันนี้ถ้าผมให้สาระให้ความรู้มันพอเป็นไปได้ไหม
ก็โดนได้เหมือนกัน
ใช่เพ
<laughs> จริงเห
คือ
ราะว่าก็
รอ
คือ
คือขึ้นอยู่กับคนที่เจ้าหน้าที่อะค่ะเขาจะตีความยังไงเพราะว่าในบทมันเขียนว่าห้ามมิให้ผู้ใดคือทุกคน
อ๋อ
ทุกคนมีสิทธิ์โดนได้หมด
ไปทำอะไรมาแล้วโดนอะไรบ้างอะเล่าให้ฟังหน่อย
เอ่อก็คือต้องบอกว่า ฝ้ายนะคะเป็นเจ้าของ Channel ใน YouTube เราก็เริ่มไปชิมเบียร์ไปเออแล้วเรารู้สึกว่ามันมีความมีเสน่ห์ ที่อยากจะให้ทุกคนได้รู้ว่าเขาจะ present อะไรออกมาในในเบียร์แต่ละตัวที่เขาทำกันตอนโดนเนี่ยคือเขาอะ cap ภาพใน YouTube cap โพสต์ใน Facebook เพื่อที่จะมาแจ้งเรา
ฝ้ายฝ้ายโดนเรื่องไอ้สาเกที่ญี่ปุ่นด้วยปะ
ใช่ใช่ใช่อันนั้นอันนั้นโดนรอบสองค่ะ
คือฝ้ายคือ คือเหมือนว่าไปเที่ยวญี่ปุ่นกินสาเก
ใช่แล้วก็เลยเลยไปถ่ายเขาก็เปิดคลิปอันนี้ให้ดูเลยว่านี่คุณพูดอย่างนี้รสชาติหวานทานง่าย เข้าข่าย
ก็คืออันนี้คือ
แต่เดี๋ยวก่อนนะแต่สาเกเป็นสาเกของญี่ปุ่น
ที่ญี่ปุ่นถ่ายที่ญี่ปุ่นไม่มีขายที่ไทยด้วย
ที่ญี่ปุ่นไปเที่ยวที่ญี่ปุ่น
อ้าวแล้วทำไมถึงเขาถึงเอาผิดละอย่างนี้ผมก็ก็ก็สามารถโดนได้ดิเพราะว่าในช่อง
อืม
อ่าฮะ
ผมก็โฆษณาเบียร์อเมริกาเต็มไปหมดเลย
อาจจะทำให้คนไทยอยากไปนู่นเพื่อ ดื่ม
เขาเอาผิดกับผมตรงนี้
ใช่
อ่า
ขั้นตอนมันเป็นยังไงครับคือเราต้องไปที่ศาลเราต้องจ้างทนายไปคุยกับใคร โดนเท่าไหร่ค่าปรับเท่าไหร่ติดคุกไหมอะไรเงี้ย
ก็คือว่ามันมันมันเป็นจดหมายราชการใช่ไหมคะแล้วเขาอ่ะก็จะระบุวันนั้นแล้วก็สถานที่ที่ต้องไปให้คำชี้แจงก็คือกระทรวงสาธารณสุข
ครับผม
ซึ่งเป็นกรมควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ครับผม
ก็คุยก็ไม่มีอะไรค่ะก็คือเราก็ไม่รู้จะทำยังไงอะนะเราก็ไม่ได้โกหกอะไรอะตอนแรกคิดว่าคิดว่าน่าจะรอด
อ๋อ
ใช่แต่ว่าพอไปไปมาก็มีจดหมายมาอีกว่าให้ไปเสียค่าปรับ
อ่าค่าปรับเท่าไหร่
ห้าหมื่นค่ะ
ห้าหมื่น่
ใช
อ๋อนี่คือขั้นต่ำหรือยังครับ
ความผิดครั้งแรกโดนปรับห้าห้าหมื่นแต่ถ้าครั้งสองโดนสองแสน
อ๋อเขามีครั้งแรก ครั้งสองเดือนสองแสน สมมติ น้องๆดูอยู่เลย
ครับ
พี่ผมไม่มีตังค์ไปเสียค่าปรับว่ะทำยังไงให้มันไม่เสียอะไรเลยแต่สามารถทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้ได้เรื่องเบียร์ได้
คือตอนนั้นอะที่เข้าไปคุยรอบสองอะค่ะก็เลยถามว่าแล้วพี่จะให้หนูทำยังไงเอออะไรที่อนุญาตให้ทำบ้าง
อืม เออเออชัดเจนชัดเจนไปเลย
อืมเขาก็เลยบอกว่า ทำได้ทุกอย่างเลยค่ะก็คือห้ามห้ามห้าม
ห้ามเห็นโลโก้
ห้ามเห็นโลโก้ห้าม พูดเชิญชวนห้ามบอกบรรยาย
สรรพคุณ
สรรพคุณทุกอย่าง
และนั่นคือเหตุผลที่คลิปนี้เราอาจจะมีการเบลอโลโก้และที่ผมชิมเบียร์แล้วไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้ทุกคนคงเข้าใจมันเป็นเพราะอะไรคลิปนี้เราต้องปลอดภัยตรวจสอบกันนิดนึงเราจะได้ทำคอนเทนต์นี้ได้นานๆขอบคุณฝ้ายแล้วก็อยากให้ฝ้ายฝากชื่อช่องฝากอะไรด้วยเผื่อมีใครสนใจอยากไปติดตามนะครับ
เอ่อชื่อช่อง YouTube นะคะก็คือเบียร์จ๋าฉันมาแล้วจ้าที่ชื่อช่องเป็นชื่อเบียร์แต่ รีวิวเบียร์ไม่ได้
<laughs> โอ้มันเจ็บมันเจ็บเลยมันเจ็บเลย ตุนถามถามเลยพี่ซื้อมาต้นนี้ด้วยเปล่าพี่ซื้อที่มา
มัน ไม่ใช่ไม่ใช่คือตอนแรกมาเลือกที่ก็เจอต้นไม้ต้นเนี้ย
ครับผม
แล้วก็เจอผ้าสามสีตอนแรกเราก็คิดว่า เราอาจจะ renovate หมายถึงว่าเอาสารออกอะไรเงี้ย
ครับผม
แต่ว่ามีคนถูกหวยซะก่อนคนงานเขาเริ่มล่ำลือว่าเป็นเด็กเขาก็เอารถของเล่นมาแก้บนแต่สักพักก็จะมีเด็กแถวเนี้ยครับมาเอาไปผมก็เลยคิดว่าเออจริงๆก็ดีเหมือนกันเหมือนเด็กก็มีของเล่นด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อไปเล่น อ่าโอเค มาถึงช่วงท้ายๆแล้วผมอยากคำถามผมเชื่อว่าตอนที่คนดูคลิปเนี้ยบางคนก็อยากให้พี่ผมแม่งชอบดื่มเบียร์อยากทำเบียร์เองอยากเปิดโรงเบียร์พี่พอจะแนะนำได้ไหมครับว่าขั้นตอนมันเป็นยังไงแล้วหลักของการลงทุนมันต้องมีเงินมหาศาลไหม
คือเดี๋ยวนี้กฎหมายมันเพิ่งแก้ไขใหม่นะครับก็ brewpub ขั้นแรกเนี่ยเขาจะดูที่กำลังผลิตก่อนก็คือเมื่อก่อนเป็นแสนลิตรต่อปีใช่ไหมตอนนี้เขาให้ดูที่ขนาดหม้อต้มหนึ่งร้อยลิตรหนึ่งร้อยลิตรสามารถทำได้อุปกรณ์เป็นสแตนเลสในกฎหมายจะเขียนเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยเรื่องของมาตรฐานอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งผมก็มองว่าง่ายขึ้นแต่ว่าเรื่องใหญ่ๆเรื่องแรกเลยคือพื้นที่ของคุณอ่ะขายเบียร์ได้หรือเปล่าขั้นแรกก็ต้องเช็คโซนนิ่งก่อนถ้าโซนนิ่งผ่านเนี่ยก็ไปเขาเรียกอะไรทำแปลนโรงงาน อ่าวางแผนเครื่องจักรให้ไม่เกินห้าสิบแรงม้าอะไรเงี้ยครับก็จะสามารถทำได้แต่ว่าก็จะขายข้างนอกไม่ได้เนาะเพราะว่าตามกฎหมายอันนี้คือ brewpub ไม่สามารถจำหน่ายข้างนอกได้ถ้าคุณอยากบรรจุอ่ะก็คือต้องเป็นโรงขนาดหกแสนลิตรต่อเดือนขึ้นไป
โคตรใหญ่
โคตรใหญ่อะไรเงี้ยครับ
โคตรใหญ่ คน
อ่า
ส่วนใหญ่อะหลักๆแล้วอยากทำบูผับ
ครับผมว่าก็เป็นเรื่องที่เริ่มต้นได้ง่ายแล้วก็ผมว่ามันส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยครับผม
ยังไงครับพี่ส่งเสริมยังไง
ก็เนี่ยคุณยังมาหาผมเลย <laughs> หมายถึงว่าเบียร์มันทำให้คนเดินทางได้ผมก็เคยแบบไปที่ต่างประเทศเพื่อไปหาเบียร์พอมันมีนักท่องเที่ยวมีอะไรพวกนี้มันก็สามารถกระจายรายได้สร้างชุมชนอะไรพวกนี้ได้ครับ
<laughs> อ่าฮะ ใช่เพราะว่าผมเชื่อว่าเมืองไทยอ่ะโหมีผลไม้มีวัตถุดิบที่ค่อนข้างที่จะมาทำเบียร์ได้หลายหลากหลากหลายรสชาติมาก
ใช่ โอ้มันมียอดฝีมืออยู่เยอะครับ
ยอดฝีมือเลยใช่ไหมแต่ยังขาดโอกาส
ใช่ใช่ ครับ
สมมุติคนที่เขาแบบว่าไม่เข้าใจเรื่องแอลกอฮอล์เรื่องเบียร์เลยที่เขามาดูคลิปนี้ผ่านเข้ามาดูอย่างเงี้ยครับ
ครับ
บอกว่า เบียร์มันก็หนึ่งในสิ่งมอมเมาประชาชนเหมือนกัน
ครับอืม
มันอาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้
ครับ
ในเรื่องนี้พี่พอที่จะอธิบายหรือคิดว่าเราควรจะแก้ไขตรงจุดไหนดี
อ่าฮะ คือจริงๆอ่ะเราเขาเรียกอะไรเรื่องเหล่านี้ครับมันแก้ไขได้ด้วยกฎหมายถูกไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยอะมีด่านตรวจแอลกอฮอล์น่าจะอันดับต้นๆของโลกละ
อือฮึ
เออคือเรื่อง roadblock ที่นี่คือมีแทบทุกมุมเมืองอ่ะเออการจะลดปัญหาพวกนี้ได้จริงๆอ่ะมันต้องอยู่ที่การให้ความรู้เมื่อก่อนอ่ะเรารณรงค์กันแบบว่าจนเครียดกินเหล้าให้เหล้าเท่ากับแช่งอะไรเงี้ยมันได้ผลที่ไหนอ่ะคือไอการที่จะทำให้คนแม่งเปลี่ยนนิสัยหรืออะไรเงี้ยมันต้องไปอธิบาย
ครับผม
fact อธิบายความเป็นจริงว่าเนี่ยถ้าคุณทำประมาณนี้แล้วมันจะเป็นอย่างนี้คุณทำอย่างนี้สิ รณรงค์กันแบบว่าพอดีพอดีมันน่าฟัง
สู้มากี่ปีเนี่ยกว่าจะมาถึงตรงนี้พี่
เอ่อประมาณสองพันสิบสี่มาพร้อมประยุทธ์เลยผมจำได้
<laughs> ไปคิดกระดองกี่ปี
<laughs> จำง่ายดี ก็อีกนิดเดียวครับทุกคน
เดี๋ยวคนที่กำลังจะเปิดโรงเบียร์หรือว่ามีความคิดเป็นความฝันเป็น passion ผมว่าคลิปนี้คือแบบ
ครับ
บอกหลายๆอย่างละ
แต่คือจริงๆก็อยากให้แบบไปคุยกับเจ้าหน้าที่เยอะๆไปถามเขาแหละว่าทำยังไงครับพี่คือผมก็ใช้วิธีนี้แหละบอกผมหน่อยครับทำยังไงครับอะไรเงี้ยเขาพูดกับเขาดีๆเขาก็ค่อนข้างช่วยเหลือดีครับ
เจ้าหน้าที่นี่คือจากฝั่งไหนครับ
เอา อ่าสรรพสามิตครับ
สัมพสามิต
ครับ
ไปเดินทางไปหาเขาเราไปถามได้เลยหรือว่า
ใช่
จะมาที่โรงเบียร์สหประชาชื่นก็ได้
เออหรือมาหรือมาปรึกษาผมก็ได้
เออไปไปตามเพจ
<laughs> ได้ครับ
ให้พี่ฝากเพจหน่อยครับว่ามีทำฝากเพจอะไรบ้าง
ก็เพจโรงเบียร์สหประชาชื่นนะครับ United People Brewery อยู่แถวประชาชื่นเลยครับแล้วก็อยากให้ที่นี่กลายเป็นเบียร์ destination
อือหือ
ให้ได้เลยครับ ยังไงก็มีโอกาสก็แวะมาครับแล้วก็ขอบคุณเปื่อยเดย์ด้วยครับดีใจมากเลย
ขอบคุณพี่ตูนมากกว่าเพราะว่าผมเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนดูที่อยากมีความฝันที่อยากจะมีเบียร์เป็นของตัวเองอะเนอะ
ครับผม นะฮะ ครับผม
แล้วถ้าทำที่อเมริกาขายคนที่อเมริกามันไม่ fulfill ว่ะ
ครับ
มันไม่มันไม่ได้เติมเต็มเพราะว่าผมทำเพจเปื่อยเดย์ก็เพื่อให้คนไทยได้ดู
ครับ ครับผม
ได้เปิดโลกที่อเมริกาจนวันนี้ผมกลับมาเที่ยวที่เมืองไทยเดือนครึ่ง
ครับ
ผมก็เอออยากมาทำคอนเทนต์ที่เมืองไทยที่มันจะ
อือฮึ
เปิดโลกของคนไทยหลายๆคนที่ยังไม่ได้รู้เกี่ยวกับสังคมเบียร์ผมมาพูดจริงๆว่าแม่งไม่ใช่แค่เรื่องเบียร์
อือฮึ นะฮะ
เรื่องตรงนี้แม่งคือเรื่องของที่แม่งลึกลงไปกับคำว่าเบียร์อีกมันคือศิลปะการใช้ชีวิตการดื่มเพราะว่าเราไม่ได้มาถึงแล้วเราก็โอ้โหสาดเบียร์เข้าท้องแล้วก็เมากันอย่างเดียวเรามีการพูดคุยชนแก้วเฮ้ยมึงเป็นยังไงบ้างชีวิตมึงเป็นยังไงบ้างผมไม่รู้ถ้าเราสามารถผลักดันเรื่องกฎหมายในอนาคตได้ให้มันมีโอกาสมากกว่านี้
ครับ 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 อืม
ผมเชื่อว่าทุกคนอาจจะได้มีโอกาสมากขึ้นในการทำเบียร์ถูกไหมครับ
ใช่ใช่ คือจริงๆความหลากหลายมันทำให้เกิดการแข่งขันใช่ไหมถ้าสมมติมีหลายๆเจ้าอ่ะทุกคนก็จะก็ต้องพัฒนาฝีมือสุดท้ายเขาเรียกอะไรเบียร์ไทยก็จะมีคุณภาพมากขึ้นไอเดียหลากหลายมากขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็ในส่วนเรื่องแบบสุราเป็นเรื่องแย่อะไรเงี้ยครับให้คนดื่มอ่ะเขาช่วยกันสร้างค่านิยมกันเองผมทำบาร์หรือหลายๆคนทำบาร์ไม่มีใครชอบลูกค้าแบบเมาเละเทะหรอกเราก็ต้องช่วยกันรณรงค์อะไรเงี้ยครับ
ผมเชื่อว่าตลาดเนี้ยเราเอาเงินกันในประเทศมันก็กินกันอยู่แค่นี้แต่ถ้าอย่างที่พี่บอกว่าถ้าคนลงมาแข่งขันในตลาดนี้มากขึ้น
ครับ ครับ
คำว่าไทยเบียร์มันไม่ได้มีแค่หนึ่งหรือสองสามยี่ห้อละ
ครับ
มันเปิดกว้างมากและพอลีกนี้มันแข็งแรงเหมือนลีกอังกฤษที่มีผู้เล่นเก่งๆเยอะครับพอลีกมันแข็งแรงเราสามารถไปโกยเงินต่างประเทศได้
อืม ครับ อืม ครับ
เพื่อเอากลับเข้ามาบริหารในประเทศ
อืม
มีการจ้างงานที่มากขึ้นมีอาชีพที่มากขึ้นเพราะฉะนั้นผมถึงบอกไงว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของการดื่มหรือแค่เบียร์
ครับ ครับ อืม ครับ
มันคือการพัฒนาธุรกิจหลายๆอย่างมาก
ครับ
ขอขอบคุณพี่เลย
เออจริงๆ
ขอบคุณแทนชาวเปื่อยที่ดูด้วยผมเชื่อว่าคนดูแม่งได้เยอะแน่ชัวร์
ขอบคุณนะ ได้ครับก็ฝากด้วยครับสำหรับอ่าหลายๆอย่างเลยแล้วก็มีอะไรสงสัยก็แวะมาถามกันได้ครับผม
โอเคครับ แต่พี่รับปากผมนะว่าคลิปนี้พี่จะช่วย
อ่าฮะ
คิว ซี ให้ผม ช่วยตรวจสอบผมอ่ะยังไม่อยากไปเสียค่าปรับเยอะกลัวอ้ามันโดนด้วยเนี่ย
<laughs> ได้ได้ได้
นี่คนที่ถ่ายอยู่คือคนที่ตัดต่อช่องเปื่อยเดย์นะ
เอาเหรอครับ
อ้ำนะ ส่วนหนึ่งที่เปื่อยเดย์มาถึงตรงนี้ได้ในปีที่ผ่านมา เราบอกได้เลยว่าส่วนหนึ่งคืออ้ำแน่ๆ
อ่า
ทุกฟันเฟืองที่อยู่ในเปื่อยเดย์เราให้ความสำคัญหมด
อ่า
ขอบคุณอ้ำด้วยที่ถ่ายอยู่ตรงนี้
อืมแต่ว่า
แล้วก็เป็นคนที่ตัดต่อคลิปได้ดีมากตลอดเวลา
ครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะถ้าเราถ่ายที่ไทยตัดต่อที่อเมริกาเราก็อัพที่อเมริกาเราจะถือว่า <laughs> อันนี้เป็นรายการอเมริกาอ่ะ
<laughs> ไปซิกแซกอันนี้กำลังจะไปซิกแซกแล้วไปซิกแซกไปดีกว่า
<laughs> ไปดีกว่าบ๊ายบายครับ
เอ้ยครับไปครับสวัสดีครับ
hop เฉยๆไม่อร่อยนะหลายคนน่ะชอบคิดว่าเขาชอบไปกิน ไอ พี เอ แล้วก็
อืม
เอา hop ไปชงน้ำกินมันก็น่าจะเหมือนกันแหละมั้ง
อืม อืมแต่เป็นไงครับ
ผม <laughs> คือจริงๆอ่ะมันต้องอยู่กับยีสต์ครับ เราจะสร้างรสชาติอีกแบบหนึ่งสร้างกลิ่นอีกแบบหนึ่งขึ้นมา
อ๋อ อืม
คือเพราะฉะนั้นก็เลิกเอาไปชงน้ำชงชากันนะครับ
<laughs> แล้วไปเจอนั้น
เรา